สวัสดีครับ มารีวิวรถสปอร์ตอีกคันหนึ่งนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ Honda cbr พัน นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับ สี Tricolor สภาพใส ๆ สวย ๆ นะครับ มาดูกันนะฮะ รถสปอร์ตตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับ จัดโปรโมชั่น จับต้องได้ครับ มีของแต่งให้ด้วยนะฮะ ชิวหน้า Zero Gravity นะครับ จานเบรกหน้าคู่หน้านะครับ แต่งให้เรียบร้อยนะครับ สายถักของเอิร์นนะฮะ กันล้มตัวหลักทั้งซ้ายทั้งขวา กันแข็งมีให้นะครับ เครื่องสวยครับ มีพักเท้าแต่งให้ด้วย ท่อ AR นะครับ slip-on ตัวนี้เป็นไทเทเนียม สายถักนะฮะ ตัวหลังก็มี สีใส ๆ เลยนะ ยางสายฟ้าครับ ใช้ได้อีกนาน เฟรมสวยครับ สวิงอาร์มสวย กันแข้งนะฮะ ครบทุกจุดเลย แผงคอบนล่างสวยนะครับ stopper สวยครับ ไม่มีล้มหนักนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ แผงคอสวยมาก มาดูไมล์กัน คันนี้ไมล์สามหมื่นนะครับ ใช้ไม่เยอะ ลองสตาร์ทก่อน ทีเดียวติดนะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับ ทีเดียวติด เสียงเพราะมาก มีการ์ดแฮนด์ให้ด้วย ตูดมดก็แต่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คันนี้รับประกัน สาม เดือนจากทางร้านนะครับ มีปัญหาเข้า service ที่ร้านได้เลยนะครับ เรามีช่างคอยดูแล สนใจมาดูได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ เว็บไซต์เรานะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง bike dot com ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ